กินต้มมาม่าก็จะใช้ช้อน ช้อนกับส้อม โอเค เรียมใช้ช้อนตัก อืม อร่อย อืม อร่อย ใช้ส้อม จิ้ม จิ้มไข่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เรียมจะพาทุกๆคนมาทำอาหาร ทำอาหาร อาหารที่เรียมจะทำในวันนี้ <laughs> ก็คือ ต้มมาม่า มาม่า นะคะ หรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คิดว่าพูดสั้นๆ มาม่า โอเค มีอะไรบ้างนะในครัว มีมาม่า ไข่ไก่ มีโจ๊ก โจ๊กกุ้ง ปูอัด โจ๊กกุ้ง ปูอัด เดี๋ยวจะต้มมาม่าใส่ไข่ แล้วอยากกินผัก อยากกินแตงกวา เดี๋ยวจะไปเก็บแตงกวาข้างนอกนะคะ แตงกวา เก็บแตงกวา โอเค แตงกวาหนึ่งลูก แล้วก็มีผักชีลาว เด็ด เด็ด ผักชีลาว ผักชี ต้นเล็ก เล็กมาก โอเค ผักชี หนึ่ง หนึ่งต้น ถอนผักชี ถอน จะมีราก รากผักชี ใบ ใบผักชี แล้วก็มีต้นหอม ต้นหอม เดี๋ยวก็จะถอนต้นหอมมาหนึ่งต้น ถอน อึ๊ส อ้อย ต้นหอมหนึ่งต้น ต้นเล็กๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปในครัวกันค่ะ โอเค ได้แตงกวาหนึ่งลูก ต้นหอม หนึ่งต้น แล้วก็มีผักชีลาว แล้วก็ต้นผักชี อีกหนึ่งต้น โอเค เดี๋ยวลืมจะเอาไปล้าง เปิดน้ำ ล้างผัก โอเค แล้วก็เอาใส่ถ้วย ล้างผัก เอาใส่ถ้วย ล้างต้นหอม เอาใส่ถ้วย ล้างแตงกวา เอาใส่ถ้วยค่ะ โอเค แล้วเราก็มาฝานเปลือกแตงกวานะคะ ใช้มีด มีด ฝานเปลือก แตงกวา ฝาน ฝานเปลือก อันนี้คือเปลือก เปลือกแตงกวา ฝาน ฝานเปลือกแตงกวา โอเคค่ะ ฝานเปลือกแตงกวาเสร็จแล้ว อันนี้คือ เขียง เขียง เตรียมจะหั่นแตงกวา โอเค หั่นแตงกวา หั่น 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 โอเค หั่น ซอย สับ สับ สับแตงกวา อืม โอเค แล้วก็หั่น หั่นแตงกวา ต้นหอม ผักชีลาว เนมก็จะใช้มีดหั่น แล้วก็ซอย ต้นหอมกับผักชีลาว อันนี้คือซอย ซอย อืม ส่วน ผักชีเรียมก็จะใช้มือเด็ดใบ เด็ด เด็ดใบผักชี เด็ดผักชี เด็ดผักชี หรือว่าจะเอามีด หั่น โอเค ต่อไปค่ะ ก็จะมีกระทะ วางกระทะบนเตา ที่บ้านของเรียมมีเตาไฟฟ้านะคะ เราอาจจะใช้เตาอย่างอื่นก็ได้ เป็นเตาถ่าน เตาแก๊ส ก็ได้นะคะ แต่ว่าเตาไฟฟ้าก็จะมีปลั๊ก เราก็เสียบปลั๊ก โอเค แล้วข้างบนนี้ก็คือเครื่องดูดควัน ก็จะเสียบ เสียบปลั๊ก แต่ว่าเครื่องดูดควันเสียงดังมากๆ อ่ะเลื่อน เลื่อน เครื่องดูดควัน เลื่อน เก็บ เสียงดังมากๆ เวลาที่เลื่อนออกมา ไฟตรงนี้ก็จะติด ปิ้ง ไฟติด แล้วก็จะได้ยินเสียงลม ฟูฟู เสียงลม โอเค เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เรียมก็จะเทน้ำ อันนี้น้ำเปล่า น้ำเปล่า เทน้ำ ใส่กระทะ เท โอเค แล้วก็กด เปิดเตา กด กระทะ ส่วนอันนี้หม้อ ฝาหม้อ ฝาหม้อ ปิดฝาหม้อ เปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อ โอ้ยหนัก ตะหลิว ตะหลิว กระบวย เรียมจะใช้ตะหลิว เอ๊ะ หรือใช้กระบวย โอเค ใช้กระบวย คน คน มาม่า แกะ มาม่า มาม่าหนึ่งซอง หรือว่ามาม่าหนึ่งห่อ แกะ แกะซองมาม่า แกะ เส้นมาม่า เส้นมาม่า น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือด น้ำร้อนมากๆก็จะเดือด ใส่เส้นมาม่า ในกระทะ เท เท อันนี้คือเศษมาม่า เศษมาม่าที่มันแตกเล็กๆ เศษมาม่า เศษเส้นมาม่า เท เท ไข่ไก่ ตอกไข่ ตอกไข่ ใส่ไข่ หยิบทิชชู่ เช็ดมือ ทิ้งทิชชู่ ว้าว อันนี้คือ ซองเครื่องปรุง มีอยู่สองซอง อันนี้ เป็นน้ำมัน อันนี้เป็นผงเครื่องปรุง มันก็จะ แกะ ซองเครื่องปรุง ฉีก ฉีก อ๋อ แล้วก็บีบ บีบเครื่องปรุงใส่ลงไป ใส่เครื่องปรุง ร้อน โอเค ฉีกซองเครื่องปรุง ฉีก ใส่เครื่องปรุง อันนี้ เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะ มาม่ามีรสแกงเขียวหวาน ต้มยำกุ้ง ผัดหอยลาย มาม่าหมูสับ มีหลายรสชาติมาก แต่อันนี้ มาม่ารสต้มยำกุ้ง โอเคคน คิดว่าโอเคแล้วนะคะ กด ปิดเตา เย้ อันนี้จาน จาน ถ้วย ถ้วย ถ้วยเล็ก ถ้วยกลาง ถ้วยใหญ่ ถ้าถ้วยใหญ่ก็จะพูดได้อีกคำหนึ่งว่า ชาม ถ้วยใหญ่ ชาม โอเค เราก็จะเอา มาม่าเทใส่ถ้วย เท เย้ เราก็ เอาผักชีโรย เอาผักโรยหน้า ผักชีโรยหน้า ก็จะ สวยค่ะ เย้ แตงกวา แตงกวาก็กิน กัด อืม กัด แล้วก็เคี้ยว เคี้ยวเสียงดังมากๆ กินต้มมาม่าก็จะใช้ช้อน ช้อนกับส้อม โอเค เรียมใช้ช้อนตัก อืม อร่อย อืม อร่อย ใช้ส้อม จิ้ม จิ้มไข่ อร่อย อร่อยมาก โอ้ย คิดว่าทุกๆคนจะชอบ ชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วเจอกับเรียมใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ๊